สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ธรรมะเปลี่ยนชีวิต ที่นี่คือพื้นที่ของใจที่เราจะเรียนรู้ เติบโต และปล่อยวาง ผ่านเสียงแห่งธรรม วันนี้ผมมีธรรมะของหลวงตาม้า วิริยธโรมาฝากครับ เป็นประโยคที่เรียบง่าย แต่เตือนสติเข้าเป้าจริงๆ คนเราชอบตัดสินกันจากภายนอก ขนาดเลือกหนังสือยังเลือกจากปกเลย เราเปลี่ยนความคิดคนอื่นไม่ได้ แต่เรายึดมั่นในความดีของเราได้ ฟังแล้วเงียบไปเลยไหมครับ เพราะเราทุกคนเคยทั้งตัดสินและถูกตัดสินมาก่อน เวลาคนเดินเข้าร้านหนังสือ ส่วนใหญ่เลือกหนังสือจากอะไรครับ จากปกใช่ไหม ทั้งที่เนื้อหาอยู่ข้างใน แต่เราเลือกจากความรู้สึกแรก เห็นแล้วรู้สึกชอบหรือไม่ชอบก่อนเสมอ ลองนึกดูว่า หากหนังสือเล่มหนึ่งมีหน้าปกที่เรียบๆ ไม่มีสีสัน ไม่มีภาพดึงดูดตา คุณจะหยิบขึ้นมาไหม แม้เนื้อหาภายในจะลึกซึ้ง เปลี่ยนชีวิตได้ก็ตาม แต่โอกาสที่มันจะถูกมองข้ามก็สูงมาก เราก็ทำแบบเดียวกันกับผู้คนรอบตัว แค่เห็นการแต่งตัวก็มีความคิดในหัวแล้วว่า คนนี้ดูไม่น่าไว้ใจ หรือดูไม่มืออาชีพ แค่เห็นลักษณะท่าทาง ก็สรุปแล้วว่า เขาไม่ใช่พวกเรา ทั้งที่เรายังไม่เคยฟังเขาพูดเลยสักคำ ไม่เคยนั่งคุย ไม่รู้แม้แต่ชื่อจริงของเขา ที่หนักกว่านั้น เราบางคนถูกตัดสินด้วยอดีตด้วยซ้ำ เหมือนหนังสือที่เคยวางขายไม่ได้ในอดีต พอถูกพิมพ์ใหม่อีกครั้ง ก็ยังไม่มีใครหยิบดู เพราะคนจำได้แค่ว่ามันเคยไม่ดี คำถามคือ ถ้าเราไม่ชอบให้ใครตัดสินเราแบบนั้น แล้วทำไมเรายังเผลอไปทำแบบเดียวกันกับคนอื่นอยู่เรื่อยๆล่ะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่เราต้องรู้ทันใจของตัวเองก่อนครับ ว่าเรากำลังดูคนจากเนื้อหา หรือกำลังมองแค่หน้าปก มีเรื่องเล่าหนึ่ง ชายหนุ่มแต่งตัวธรรมดาธรรมดา ใส่เสื้อยืด ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าร้านอาหารหรู เป็นช่วงเย็นวันศุกร์ ลูกค้าแน่นร้าน บรรยากาศดูดี สไตล์พรีเมียม แต่พอเขาก้าวเข้ามาในร้าน ไม่มีใครต้อนรับ ไม่มีพนักงานมาสนใจ เขาเดินหาที่นั่งเอง นั่งเงียบๆอยู่ที่มุมร้าน แต่ก็ไม่มีใครนำเมนูมาให้ เขารออยู่นาน จนกระทั่งมีเด็กเสิร์ฟคนหนึ่ง เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ ยังใส่เสื้อยูนิฟอร์มแบบไม่มีป้ายชื่อด้วยซ้ำ เดินมาพร้อมรอยยิ้มแล้วถามเบาๆว่า ขอโทษนะครับ พี่รอนานไหมครับ สนใจดื่มอะไรก่อนระหว่างรอเมนูไหมครับ ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อย สั่งอาหารเรียบง่าย ไม่แพง ไม่มีไวน์ ไม่มีของหรู เขานั่งกินเงียบๆ แล้วก็ออกจากร้านไป โดยไม่มีอะไรพิเศษ วันรุ่งขึ้น ป้ายหน้าร้านขึ้นประกาศใหญ่โตว่า เจ้าของกิจการร้านอาหารใหม่ที่เพิ่งซื้อแฟรนไชส์นี้ไป คือชายคนที่เข้ามาคนแรกเมื่อวานนี้ พนักงานในร้านตกใจกันหมด เพราะเมื่อวานนี้พวกเขาทั้งหมดได้พลาดโอกาสที่จะแสดงความดีต่อคนคนหนึ่งไป แต่มีคนเดียวคือเด็กเสิร์ฟหน้าใหม่ที่ไม่ดูถูกใครจากรูปลักษณ์ภายนอก ที่กลายเป็นคนที่ถูกเลือกให้เป็นหัวหน้าสาขาใหม่ และกลายเป็นคนใกล้ชิดของเจ้าของร้าน โดยไม่รู้ตัว เรื่องนี้สอนเราว่า การมีมารยาท ความใส่ใจ และไม่ตัดสินใครจากภาพที่เห็น บางครั้งอาจเป็นประตูไปสู่สิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนในชีวิตก็ได้ และในทางกลับกัน การตัดสินคนผิดๆจากเปลือกนอก อาจทำให้เราพลาดสิ่งสำคัญที่สุดที่อยู่ในมือเราตั้งแต่ต้นแล้ว แต่เรากลับไม่เคยให้ค่า นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า first impression bias หรืออคติจากความประทับใจแรก สมองของเราต้องการประเมินสิ่งแวดล้อมอย่างรวดเร็ว โดยใช้พลังงานน้อยที่สุด มันจึงสร้างภาพรวมของบุคคลตรงหน้าในเวลาไม่กี่วินาทีแรกที่พบกัน จากเสื้อผ้า หน้าตา น้ำเสียง ท่าทาง และแม้กระทั่งกลิ่นตัว สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลต่อการตัดสินในระดับจิตใต้สำนึก หลายคนอาจเคยสัมภาษณ์งาน หรือไปพบลูกค้า แล้วรู้สึกว่าแค่เดินเข้าไป เขาก็ไม่รับฟังเราทั้งหมดแล้ว เพราะภาพแรกที่เขารับรู้ เราอาจไม่ตรงกับสิ่งที่เขาคาดหวัง ในขณะที่เราเองก็เคยถูกภาพแรกหลอกใช่ไหมครับ เคยไหมที่เคยไว้ใจคนแต่งตัวดี พูดเก่ง แต่สุดท้ายกลับทำให้เราผิดหวัง หรือคนที่เราไม่ชอบหน้าในตอนแรก กลับกลายเป็นเพื่อนแท้ในภายหลัง นี่แหละครับ คือพิษของการตัดสินใจจากภาพแรกที่ยังไม่รู้จักเนื้อแท้กันเลย และสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เราตัดสินคนอื่นผิด แต่ยังส่งผลย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองด้วยครับ เรากำลังใช้ฟิลเตอร์จิตใจที่ไม่ได้สะอาดพอในการดูโลก การรู้ทันว่าเรามีแนวโน้มจะตัดสินใครจากสิ่งที่เห็น จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจ และการยอมรับในความแตกต่าง หลวงตาม้าพูดไว้ชัดมากครับ เราเปลี่ยนความคิดคนอื่นไม่ได้ แต่เรายึดมั่นในความดีของเราได้ นี่คือหัวใจของการดำเนินชีวิต ท่ามกลางความไม่เข้าใจของผู้คนในโลกใบนี้ครับ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง คุณอาจพยายามดีแค่ไหน ก็ยังมีคนไม่เข้าใจคุณอยู่ดี คุณอาจตั้งใจไม่ทำร้ายใครเลย แต่ก็ยังมีคนใส่ร้าย หรือมองคุณในทางลบอยู่เสมอ นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะคุณไม่ใช่แบบที่เขาชอบหรือคุ้นเคยเท่านั้นเอง เราจึงไม่ต้องเสียเวลาทั้งชีวิตในการพยายามเปลี่ยนความคิดคนอื่นให้เข้าใจเรา แต่เราสามารถใช้พลังนั้นไปสร้างคุณงามความดีให้แน่นแฟ้นในใจตัวเองได้ครับ การยึดมั่นในความดี ไม่ใช่แปลว่าต้องดีให้คนเห็น แต่คือการทำดีให้ใจเรานั้นมั่นคง คนที่ทำดีโดยไม่หวังคำชม คือคนที่เข้าใจหัวใจของธรรมะอย่างแท้จริง และคนแบบนั้นมักจะเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้ ในวันที่เขาเหนื่อยกับโลกใบนี้ครับ เพราะความดีของคนคนหนึ่ง อาจเป็นแสงไฟในใจอีกหลายคนก็ได้นะครับ เตือนตัวเองว่า เขาเห็นแค่เปลือก ไม่ใช่ทั้งหมดของเรา คนที่ตัดสินเราโดยยังไม่รู้จักเรา ไม่ได้มีข้อมูลมากพอจะรู้ว่าเราเป็นใครจริงๆ เราไม่ต้องเอาความเห็นของเขามาใส่ใจจนเกินไป เพราะมันไม่ได้สะท้อนความจริงทั้งหมดของเรา ย้ำกับใจว่า ความจริงจะพูดแทนเราเสมอเมื่อถึงเวลา ความดีไม่ต้องเร่งให้คนเห็น เพราะเมื่อถึงเวลา สิ่งที่เราทำจะพูดแทนเราเอง คนที่เคยไม่เข้าใจ วันหนึ่งอาจกลับมาขอโทษ หรืออาจเปลี่ยนมุมมองเพราะได้เห็นเราทำดีซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ อย่าแก้ตัวด้วยคำพูด แต่ให้พิสูจน์ด้วยการกระทำระยะยาว คำพูดอาจเปลี่ยนใจคนได้ชั่วคราว แต่พฤติกรรมที่ทำซ้ำๆ คือสิ่งที่เปลี่ยนใจคนได้ถาวร เราไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองทุกครั้ง แค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไปก็เพียงพอแล้ว จำไว้ว่า สิ่งที่เราทำซ้ำๆ ต่างหากคือสิ่งที่สะท้อนตัวตนของเราจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ใครเข้าใจผิดในวันหนึ่ง หรือสิ่งที่ถูกวิจารณ์ชั่วขณะ แต่คือการมีชีวิตที่ซื่อตรงต่อความดี มีวินัยต่อใจตัวเอง และมีศรัทธาในเส้นทางของตัวเอง ท้ายที่สุดแล้ว ใจเราจะนิ่งขึ้นทุกครั้งที่เราย้ำเตือนตัวเองว่า ฉันรู้ว่ากำลังทำอะไร และทำไปเพื่ออะไร และนั่นคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในโลกที่เสียงรอบข้างอาจดังเกินไป ปกหนังสือไม่ได้บอกทั้งหมดของเนื้อหา และเปลือกภายนอกไม่ได้สะท้อนทั้งหมดของใจ คนจะตัดสินคุณจากอะไรก็ตาม ปล่อยให้เขาตัดสินไป แต่ขอแค่คุณอย่าหยุดทำดี และอย่าลืมว่าคุณเป็นใคร ขอบคุณที่อยู่กับผมในรายการ ธรรมะเปลี่ยนชีวิต ถ้าธรรมะตอนนี้เตือนใจคุณได้ ฝากกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่า คุณเคยถูกตัดสินผิดไหม แล้วคุณผ่านมันมาได้ยังไง เราจะเติบโตจากกันและกัน ด้วยความเข้าใจที่มากขึ้นในทุกวัน ครับ